สมาชิกใหม่ มันตั้งชื่อไงต้องหกตัว
ผมประจำครับโตชัดเลยครับ นี่ครับครับตัวนี้ชัดเลย
ตัวนี้มันยังไม่ยังไม่เชื่องมันเรียกมันไม่มา
ครับเนี่ยครับโตชัดครับ กล้องก็จำซูมได้ครับ
อ๋อ อ่า ใช่ เจ็ดหรือหก สองสี่หก เจ็ดตัวเนี่ยอืม อืม ต้อนรับสมาชิกใหม่
ละลายเหลืองนะครับ
ทำแบ่งกันกินแล้ว หาโลกกินด้วย อ่า ให้ญาติโยมดูนะครับว่าลูกหงส์มีกี่ตัว เมื่อวานนับได้หกบางคนนับได้เจ็ดบางคนนับได้แปด วันนี้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีกี่ตัวดูชัดๆนี่ นี่ดูใกล้ๆ สอง เอ็กซ์ ซูมใกล้ๆ สอง สี่หก แปดตัวโอ้โห ชัดเจนเลย ต่อไปเต็มสระแน่เลย ไอ้โศกน้อยพ่อแม่มันก็ไล่ไปมีครอบครัวใหม่มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไป ยังโดนไล่ตีอยู่นี่ไอ้ตัวพ่อมัน ชื่อใจดีเนี่ยชอบมาใกล้ ไม่ห่วงลูกเลยขนมปังโยนกินหมด ใช่เปล่ามึงอะ ใจดี กินจุจังเลย เขาห้ามไม่ให้มันกินขนมปังเกินวันละสองแผ่นต่อหนึ่งตัว แต่ใจดีนี่มัน ฟาดไปสามสี่แผ่น หน้าตาเฉย ไม่รู้สึกอะไรเลย กินจุวันนี้ลูกหงเริ่มกินอาหารที่ น้องจัสมินซื้อมาถวายนะซื้อมาหนึ่งลัง เจ้าไอ้สามตัวนี้ไม่กินเลยพ่อมันแม่มันแล้วก็ไอ้พี่มัน ชื่อใจดีมีโชคไอ้โชคน้อย ไม่กินตัวนี้ลูกมันกินเพราะมันเป็นเม็ดเล็กๆเป็นอาหารสำหรับ swan food โดยเฉพาะ แม่มันก็ไปถอนต้นหญ้ามาให้ลูกมันกิน กินสาหร่ายกินพวก ธัญพืชที่มันมาตามน้ำนะ น้ำนี่เป็นน้ำที่ไหลทั้งปี อ่าให้โยมดูสมาชิกใหม่เมื่อวานมีคนดูต้อง หกเจ็ดร้อยคน แค่ดูลูกหงส์นี่นะสมาชิกใหม่รู้สึก popular มาก ต่อไปคงเต็มวัดแน่เลยโยม ดูใกล้ๆ ใจดีกินหมดให้ลูกกินมั่ง